เนี่ยค่ะน้องมิลที่ได้มา แนนปลูกลงในวัสดุปลูกก็คือสแฟกนัมมอสเพอร์ไลท์แล้วก็ กาบมะพร้าวสับนะคะ รากน้องแน่นมากปัญหาคือตอนนี้แนนจะแยกกอแต่รากของนางเนี่ย โอ้มันเยอะไปหมดแล้วก็เกาะที่สแฟกนัมอะค่ะ แยกไม่ถูกเลยทีนี้ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ หลังจากที่เราพยายามเอาสแฟกนัมมอสที่มันเกาะติดอยู่กับรากนะคะก็พยายามมานับดูว่าเราจะแยกกอยังไงอะสังเกตง่ายๆเลยนะคะมันจะมี ยอด เนี่ยคือ1กอมันก็จะมี1ยอด ขึ้นมาเห็นไหมคะทุกคนเพราะฉะนั้นก็คือเนี่ยแนนตัดแบ่งได้กอนี้1กอ นะคะ แล้วก็ เดี๋ยวดู กอนี้นะคะ กอนี้มันก็จะมียอดของมันก็คือยอดนี้เห็นไหมคะอีก1กอแยกจากต้นแม่เนาะ ก็จะเป็น2ละ แล้วก็อันนี้อีกกอหนึ่งค่ะจะมียอดอยู่ตรงนี้ก็จะเป็น3กอเท่ากับว่าอันเนี้ยคือแนนจะแยกทั้งหมดเป็น3กอนะคะ แล้วก็ต้นแม่จะอยู่ตรงนี้ตรงกลางนะคะคือต้นแม่นะ โอเค เดี๋ยวเราจะแยกกอกันแล้วนะคะทุกคนโอเคค่ะเราก็แยกกอออกมาแล้วอันนี้คือกอแม่ของเขานะคะ อย่าลืมทาปูนแดงเนาะเดี๋ยวเราจะทาปูนแดงตรงที่รอยแผลที่เราตัดกันนะคะ ค่ะสรุปเมื่อกี้นะคะเมื่อเราตัดน้องแยกกอออกมาแล้วนะคะ ก็จะได้กอลูกอะอยู่3กอ นะแล้วก็อันนี้คือกอแม่ของมัน1กอนะคะ ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวเราจะใช้ปูนแดงนะคะทาตรงจุดที่เราตัดนะคะที่แผลที่เราตัดนะคะ ตรงนี้นะ ก่อนทาปูนแดงก็ต้องทำความสะอาดนะคะล้าง อะไรให้เรียบร้อยก่อนเนาะไม่งั้นเดี๋ยวเชื้อโรคมันจะ ติดไปที่ตัวของ แผลแล้วก็ มันจะทำให้น้องเน่าเสียได้นะคะน้องเน่าได้ตายได้เนาะโอเคค่ะเดี๋ยวเรามาทาปูนแดงก่อนนะคะ เนี่ยค่ะเมื่อเราทาปูนแดงเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ตั้งให้ ปูนแดงมันแห้งก่อนนะคะ ให้มันแห้งสนิทก่อนเนาะ หลังจากนั้นก็มาดูอันนี้คือเราใช้น้ำนะคะผสมกับ ตัว B1 นะคะ Speed B1 นะคะ ก็คือตัวเร่งรากนั่นเองเนาะ แล้วก็มีตัว Golden Flower นะคะ ป้องกันเชื้อราและแบคทีเรีย อันนี้ก็คือแช่นะคะ เดี๋ยวเราพอมันแห้งปุ๊บเนี่ย เราจะเอาน้องลงมาแช่ในนี้นะคะ ไว้สักประมาณ 10 ประมาณนะคะ แช่ทิ้งไว้ประมาณ 30 นาทีนะคะทุกคน แล้วก็ค่อยเอาน้องลงกระถางกันนะคะ ส่วนวัสดุปลูกเดี๋ยวพี่มาแนะนำกันนะคะ ว่าพี่ใช้วัสดุปลูกตัวไหน รากของน้องมิ้วถึงแน่นขนาดนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ มาถึงวัสดุปลูกนะคะ แนนก็จะใช้กาบมะพร้าวสับนะคะ แล้วก็เพอร์ไลท์ แล้วก็ตัวนี้ก็คือสแฟกนัมมอสนะคะ เดี๋ยวเราแช่น้ำแล้วก็เทน้ำออก นะคะ เพื่อให้ พวกกาบมะพร้าวเนี่ยมันจะมีสาร อยู่นะคะ เทนนินหรืออะไรสักอย่างหนึ่ง แต่ถ้าเราใช้ไม่เยอะอะค่ะ อันนี้คือเราต้องการใส่เพื่อให้ดินมันโปร่งๆระบายน้ำได้ดีอะนะคะ รากของน้องมิ้วเนี่ยเขาจะได้เดินได้สบายเนาะ เพราะเขาชอบอะไรที่มันโฟลว์สบายๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โอเค ก็แช่น้ำไว้ค่ะ แล้วเดี๋ยวก็มาคลุกแล้วก็ จับใส่กระถางแล้วก็จับน้องลงปลูกกันนะคะ ค่ะ จับลงแช่น้ำยาเร่งรากไว้ 30 นาทีนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาปลูกลง วัสดุปลูกกันนะคะ โอเคค่ะ หลังจากเราแช่น้ำยาเร่งรากเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคน เราก็จะจับน้องลงกระถางนะคะ ตามขนาดของกอหรือพุ่มของน้องนะคะ อย่างต้นนี้ก็เป็นต้นแม่ที่ตอนแรกเลยก่อนที่เราแยกกอนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้พี่ตัด พอดีมันเริ่มมีเขาเรียกว่าอะไรคะ รากอากาศมาข้อหนึ่งพี่ก็ตัดแล้วก็ไปปลูกเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวพาไปดูนะคะ แล้วก็พวกนี้มันเป็นกอที่แตกออกมาจากต้นแม่ อันนี้คือเราจับแยกนะคะ ก็เลือกกระถางให้มันพอดีกับตัวต้นของน้องนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดกระถางใหญ่ไปอย่างเงี้ยความชื้นมันเยอะไปก็จะมีผลต่อการเจริญเติบโตเหมือนกันนะคะ อันนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปตั้งในที่ที่มันมีแสงเนาะ แต่ไม่ได้โดนแดดโดยตรงนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนึงนะคะว่า แยกกอไปแล้วจะเป็นยังไงบ้างนะคะ